น่าจะเป็นแกงโบราณที่หาทานยากอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับ แกงมะระปลาดุกครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่หัวกะทิลงไป 200 มิลลิลิตรครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตีๆให้พริกแกงเผ็ดเนี่ยแตกตัวเข้ากับกะทิให้หมดเลยนะครับ ในส่วนของหัวกะทิเนี่ยเชฟจะค่อยๆทยอยหยอดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ น้ำแกงของเราวันนี้ก็จะค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็เริ่มแตกมันทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ นี่แหละครับ หยอดไปจนหัวกะทิหมดเลยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีก 2 ช้อนชาครับ คราวนี้ก็เติมหางกะทิลงไปอีก 100 มิลลิลิตรเลยครับ รอจนกว่าแกงของเราจะเดือดขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ เชฟจะตามด้วยกะปิหวานอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ คนจนทุกอย่างละลายเข้ากันหมดแล้วนะครับ แล้วน้ำก็เดือดได้ที่แล้วครับ เชฟจะใส่เนื้อปลาดุกหั่นแว่นเนี่ยนะครับ ไปอีก 200 กรัมครับ แล้วก็มะระหั่นนะครับ อีก 200 กรัมเช่นกันครับ เติมรสชาติด้วยน้ำปลาไปอีก 2 ช้อนชาครับ โรยใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยครับ เพิ่มความหอมเลยครับ พริกจินดาซอยนะครับ เพิ่มสีสันครับ แกงคั่วมะระปลาดุกนะครับ จะมีน้ำแกงเนี่ยคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มีความเข้มข้น มีรสชาติของมะระขมนิดๆนะครับ หวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ แล้วก็เนื้อปลาดุกนุ่มๆนะครับ ใครเคยทานอยู่แล้วจะรู้ว่ามีความอร่อยเข้มข้นลงตัวมากๆเลยนะครับ แกงโบราณแกงนี้ ตักราดบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ น้ำปลาดีๆ อีกสักหน่อยหนึ่งแม่ข้าวหมดหม้อเลยครับ